สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำนะคะ กับไพ่พรหมญาณเรื่องราวของงานเงินและ โชคลาภการเดินทางค่ะ เรามาเริ่มเลยนะคะที่ งานค่ะ หนุมานชาญสมรนะคะตัวแทนของท่านที่เกิดปีวอกนะคะ เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างแดนค่ะ เป็นคนที่มีบุคลิกคล่องตัวนะคะ แคล่วคล่องว่องไวนะคะ กรกฎแม่ธาตุน้ำนะคะ งาน ต่างประเทศนะคะ งานเกี่ยวข้องกับ เลือดลมนะคะ ดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คล่องตัวเป็นคนที่มีบุคลิกคล่องตัว แคล่วคล่อง ว่องไวนะคะ สุขภาพแข็งแรงในการงาน กระฉับกระเฉงค่ะ กระปี้กระเป๋านะคะ งานนี้ งานก็อาชีพงานเหมาะ เหมาะกับงานที่บุกเบิกเริ่มต้นนะ คิดค้นสิ่งใหม่ มีความท้าทาย มีการเสี่ยงได้เสี่ยงได้ลองนะคะ ก็จะได้ผลตอบแทนสูงเลยนะคะ คุ้มค่ากับการลงทุนค่ะ รักในการแข่งขันชอบท้าทายเรื่องการทำงาน เป็น อย่างยิ่งยวดเลยนะคะ งานนี้ก็ งานที่เหมาะงานฐานตำรวจ งาน การบ้านการเมือง การเงินการธนาคารนะคะ นักการเงิน เป็นอาชีพที่เหมาะกับ การ เดินทางด้วยนะคะ มี บุญ มีบารมีนะคะ มีบุคลิกดีแค่คล่องค่ะ เบิกบานใจกับการงาน มีความสามารถกับการโยกย้าย เราก็ งานก็ระมัดระวังให้รอบคอบนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ ไปต่อกันที่ เงินค่ะ การเงินนะคะ เท้า ทศรถนะคะอ่านถูกไหมพระโสรสค่ะมีบุญเก่าค่ะ บุญบารมีเก่าการเงินนะคะ พระโสรสนะ ราชรถมาเกยเลยนะคะ เท้า นะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะคะ การเงินดีมากนะคะ มีความสามารถดีค่ะ มีบุญบารมีนะคะใช้เงินเก่งค่ะ มือเติบไปหน่อยนะคะ ไม่คิดมากกับการใช้จ่ายค่ะ แต่ถ้าต้องกลับมาคิดภายหลังก็ได้ง่ายมาง่าย ได้มาหลากหลายรูปแบบค่ะ หาเงินเก่งค่ะ มีรายได้ทุกวิถีทาง มีเวลากับการหาการเงินรายได้มากนะแต่ไม่ ไม่ เก็บนะคะ ถ้าขัดสนก็ ไม่มีเลยนะคะอารมณ์ของการเงินนี้ขึ้นขึ้นลงลงนะขึ้นขึ้นลงลงตลอดก็ให้ระมัดระวังนะคะรู้จักคุณค่าของเงินเก็บออมให้ดีค่ะ จะได้ไม่ติดขัดนะคะ ความคล่องตัวในการเงิน ก็จะสำเร็จในภายหลังผ่านพ้น ภาวะวิกฤตของการเงินไปได้นะระมัดระวังการเงินค่ะเข้ามามากก็ ออกไปง่ายดายค่ะ ในเรื่องของการเงินความสำเร็จ ขึ้นอยู่กับความขยันขันแข็งความพยายามอดทนกับความลำบากนะคะเส้นทางของการเงินตัวตนของท่าน ชาวกรกฎเป็นผู้กำหนดนะคะไปต่อที่ โชคลาภการเดินทางค่ะ อืม พระยายมราช กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ มีกรรมเก่าด้วยค่ะ ยมราชาโนนะคะท้าวเวสสุวรรณโนอรหังสุคโต นะโมพุทธายะนะคะท้าวพระยายมราช นะเป็นเรื่องราวของโชคลาภ การเดินทางไกลนะ ก็ไปเกี่ยวข้องกับ ความเป็นความตายนะคะ เป็นการ สิ้นสุดของการ เดินทางบุญธรรมที่ บุญกรรมการกระทำที่ทำมาไว้ตลอดทั้งอดีตปัจจุบันดีร้ายขึ้นอยู่กับบุญบาปที่สั่งสมไว้ค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะได้เริ่มสร้างบุญกุศลต่อคุณงามความดีสวดมนต์ไหว้พระ ทำจิตให้สงบนะคะรู้จักปล่อยวางเข้าใจสัจธรรมความจริงของชีวิตว่าความแน่นอนนั้นอ่าก็ไม่แน่นอนนะคะเรียนรู้สัจธรรมหาโอกาสศึกษาธรรมะนะคะ เพื่อสร้างบุญบารมี โชคลาภให้เกิด อย่าประมาท กับผลของการกระทำในอดีตที่ผ่านมาค่ะ เข้าวัดฟังธรรมถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ โชคลาภ เพิ่มบารมีต่อไปค่ะ